กินแล้ว
เออ
เออกินเลย
ทีนี้เพลินละ
ดีหมดแล้ว
โอ้ยเอาแหละไอ้สองคนสามคนก็ให้กันเพลิน
<laughs> นะเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยอืม
ตาคุณหมอ
ถ้าพักกันอยู่ทุกวันมันก็ชิน
เนาะมันก็ชินละ
แต่แรกๆวัวมันก็ยังตื่นมันก็ยังไม่ชินอย่างนี้หรอกมันก็แบบตื่นคนตอนนี้มันเชื่องแล้ว
อืม
กินเลย
ไม่งั้นเข้าใกล้ไม่ได้หรอกนะ
อืม
นี่มันวัวมันเชื่อง
กินเลย กินเลย ได้เลย เรื่อย
ว่าไปยืนนานอย่างว่าเมื่อย
เออนั่งเถอะนะระวังโต๊ะหักนะมึง
ว้าวแบบมาก
นี่ค่ะ
ดีมากจนที่ชอบกินก็หาด้วยนะ
รองเท้าร่วง
ดึงบนบนดิลูกดึงบนบนดิ ดึงข้างบนดิลูก
โอ้ย
โอ้ยงับมือเลยจะกินมือเลย
งับมือหาคันหนึ่งเลย
<laughs> ไม่กลัวนะเนี่ย
ลูกก็เอาบนบนเต็เหรอ แล้วไปจกทำไมล่างๆเนี่ย
โอ้ย